วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พ่อคะ พ่อ
ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอกจนกว่าไอ้ปกป้องจะตายก่อนฉัน
ตาครับ เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอครับถึงกับอยากให้ผมตายเลยเหรอ
นี่แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ตั้งแต่แกเข้ามาในบ้านเนี้ย บ้านนี้ไม่เคยสงบสุขเลยสักวันเดียว จริงไหมจ๊ะน้องลิน เขาถึงได้มีคำโบราณไง คำโบราณว่ายังไงนะเยพราว
คบคนพาล พาลพาไปหาผิด
ใช่ แล้วถ้าคบคนรวยเนี่ยเขาก็จะพาไปหาทรัพย์สมบัติเงินทอง แต่นี่พี่ลินคบอะไรอ่ะ ทั้งอันธพาลแล้วก็จนในคนเดียวกันมันถึงได้พาเรื่องซวยๆไหมพี่ไงครับ ดูสายตามันจะทำร้ายพวกเราเนี่ยโอ้ยสันดานกุ้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอน
โอ้โหนุ แรงไปเปล่าวะ ไปว่าพ่อแม่เขาเลยเหรอ ไม่มีมารยาทใครจะไปรู้พ่อแม่เขาอาจจะ ตายไปแล้วก็ได้ก็เลยไม่มีใครมาสั่งสอนมารยาททางสังคมให้กับเขาไง
อย่ามาทำนักเลงในบ้านฉันนะ ฉันให้ตำรวจมาลากคอแกจริงๆ
เลิกโยนความผิดทุกอย่างให้คุณปกป้องสักทีเถอะค่ะ เพราะทุกคนไม่เคยมีใครให้โอกาสคุณปกป้องเลยอะและยังบังคับให้ลินกับคุณปกป้องต้องหย่ากันอีกอะ เพราะการกระทำของทุกคนต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายแบบนี้
ใช่สิ เดี๋ยวนี้พ่อเป็นคนนอกแล้วนี่ ลูกสาวแต่งงานไปแล้วพ่อมันก็ไร้ค่าหมดความหมาย
ตกลงว่าลินเป็นลูกคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้คุณพ่อเพิ่งตัดลินออกเองนี่ ที่ลินต้องแต่งงานมันเป็นเพราะใครเหรอคะคุณพ่อ คุณพ่อนั่นแหละที่เป็นคนตั้งเงื่อนไขบ้าๆว่าลินต้องแต่งงานต้องมีครอบครัว คุณพ่อถึงจะพิจารณาให้ลินมีโอกาสเข้าชิงตำแหน่งประธานบริษัท แต่ลินจะบอกคุณพ่อให้นะคะ ลินไม่เคยเสียใจเลยอะที่ลินได้แต่งงานกับคุณปกป้อง มีคุณปกป้องเป็นสามีของลิน คุณปกป้องคือคนเดียวในบ้านหลังนี้ที่รักและหวังดีกับลินจริงๆอะ
อวยยศมันเข้าไป มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ แล้วฉันจะคอยดูว่าวันไหนมันดีแตกแล้วทำให้แกเสียใจ
แล้วถ้ามันดีจริง มันจะยอมให้แกเจ็บเหรอ
คุณพ่อกล่าวหาว่าเขาดูแลลินไม่ดีทำให้ลินบาดเจ็บแต่ในทางกลับกันลินจะบอกคุณพ่อให้นะคะ ว่าถ้าไม่มีคุณปกป้องอะ ลินคงไม่เจ็บแค่ปากแตกแน่
มันก็จริงนะคะคุณวรงค์
คุณป้องเข้ามาขวางทางทั้งที่รู้ว่าคนพวกนั้นมันมีอาวุธอยู่ในมือแต่คุณป้องก็สู้คุณป้องไม่หนี คุณพ่อควรจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำเมื่อที่เขาดูแลลินนะไม่ใช่คุณพ่อไปว่าเขาแบบนี้ ไม่ใช่บังคับให้เขาต้องมาหย่ากับลินนะ คุณพ่อแต่ใจตัวเองอะ คุณพ่อทำทุกอย่างได้โดยที่ไม่เคยสนใจเลยว่าลินจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณพ่อเกลียดใครคุณพ่อก็จะเกลียดอยู่อย่างนั้นน่ะคุณพ่อไม่เคยให้โอกาสเขาอะ แต่ครั้งนี้คุณพ่อทำเกินไปจริงๆอะ ถ้าไม่มีคุณปกป้องอะลินอาจจะตายไปแล้วก็ได้อะ แต่คุณพ่ออยากให้ลินตายไปจริงๆอะคุณพ่อ
พูดบ้า พ่อคนไหนจะอยากให้ลูกตาย พ่อทุกคนเขาก็รักลูกทั้งนั้นแหละ ที่ฉันทำอยู่ทุกอย่างเนี่ยก็ทำเพื่อแกจำเอาไว้ให้ดีด้วย
โชว์จบแล้วค่ะที่รัก กลับกันเถอะ
เฮ้ย เยลินเอ้ย แกอะ เพิ่งทำให้โอกาสสุดท้ายของการเข้าชิงตำแหน่งประธานบริษัท หลุดลอยไป ฉันน่าเสียดายแทนแกจริงๆเลย
ลิน คุณไหวไหมเนี่ย
ไหว
มันจะทำมาพูดเก่งอีกหน้าซีดหมดแล้ว คุณ
เมื่อคืนฉันคงไม่ค่อยได้นอนอ่ะคุณ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่น้อยใจในสิ่งที่คุณพ่อทำกับฉันอีกแล้วล่ะ
อืม
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
แอป oneD สนุกฟรีดีทุกวัน แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้ซิทคอมจากช่องวัน 31 ช่อง GMM 25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ
ในวันที่เราได้พบกัน